สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพามาเกาะติดสถานการณ์หน้าประตูทางเข้าค่ะพี่น้องค่ะคนเริ่มแน่นเอียดแล้วค่ะสำหรับงานมื้อนี้อยู่วัดสุริยาเย็นนะคะบ้านพุทราค่ะพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่น้องค่ะบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทตอนนี้แน่นเอียดแล้วค่ะเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งบรรยากาศประตูทางเข้า
ขอบคุณมากครับยา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มาอุปการะของทางวัดบ้านเราก็มาร่วมด้วยร่วมกันคุยเที่ยวลำบากใจก็อยากไปเที่ยวไปที่อยากทำบุญครับผม เที่ยวเยอะมาก ฟังเสียงคนรูปหล่อพูดอย่างนิ่งเลยนะทีนี้ฟังเสียงคนเสียงไม่หวานนะแต่ว่าฟังพอรู้เรื่องครับ
ป๊าดคนหลายค่ะค่ะพี่น้อง
ร่วมงานวัดสุริยาเย็นของบูชากระทงละสี่สิบบาทไม่แพง ตัวละสี่สิบ ตัวละสิบ ขอโทษด้วยครับที่ว่า ผมว่าน้อยนะครับผมว่าน้อยไม่แพงครับ น้อยตัวตัวละบาท
ป๊าดสะออนค่ะพี่น้องบ้านพุทราเพิ่นออกมาเที่ยวงานลอยกระทงค่ะเต็มทุกซอกทุกซอยทุกมุมค่ะพี่น้องอันนี้พามาเบิ่งหน้าประตูทางเข้าก่อนจะเข้ามาดูหมอลำนะคะพี่น้องค่ะนี่สะออนหลายดีใจค่ะพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆเด้อผู้ใดบ่ทันได้มาก็ฟ้าวออกมาเด้อค่ะพี่น้องหม้องนั่งสิบ่มีหม้องนั่งเด้ฟ้าวมาจองที่นั่งค่ะพี่น้องป๊าดคนบ่ได้ฮอดฝรั่งฝรั่งก็มีค่ะพี่น้องค่ะบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเริ่มสิแน่นแล้วเริ่มสิแน่นแล้วหน้าประตู
จับจับมือกันเดี๋ยวจะหลง
เพิ่นบ่ทันได้เปิดขายบัตรบ่อ๋อขายแล้ว ขายบัตรแล้ว บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ ด้านในนะคะ ตอนนี้เช็ค sound check ไปหัวก็แล้วว่างหันค่ะพี่น้องค่ะ ย่างมาว่างหันนี่หายใจแทบบ่ออกข้างนอกเป็นริมบึงค่ะพี่น้องเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญลอยกระทงแล้วแล้วก็สิเข้ามาเบิ่งหมอลำบาดทีนี้ผู้ใดมาช้าสิบ่มีหม้องนั่งฟ้าวออกมาเด้อ ตรงนี้นะคะ คนแน่นเอียดนะคะ เขามาทำบุญกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้มาทั้งฟังลำได้มาทั้งเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องค่ะ ฟังลำไปนำเฮ็ดบุญไปพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ได้บุญมื้อนี้อืม กระทงหน้างานสี่สิบบาทนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกระทงอีกเที่ยหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงพื้นที่ลอยกระทง ณ จุดนี้จะแน่นเอียดนิดนึง มาเด้อผู้ใดอยากมาให้กำลังใจหมอลำตอนหลังขึ้นฉากแล้วแล้วสิได้ลอยกระทง ใครที่มาศิลปินวันนี้ก็อาจจะได้ลอยกระทงไปกับศิลปินนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยแน่นเอียดหลายพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ค่อยได้เห็นอิหยังเด้อค่ะ ขออภัยเดี๋ยว เราตัดภาพไปอีกทีคนแน่นจริงๆ
ปิดทองพระ หน้า ให้ลงรอยกระทงได้เลยนะไปปิดทองได้ มีทองเท่าไหร่ก็ได้เลยปลาตัวละสิบบาทครับไม่แพงปลาตัวละสิบบาทได้คู่เลยนะ
อยู่ในบ้านบ่เนี่ยไหนลูกมึงอะ
ขอให้สมหวังนี้ปรารถนาเอารางวัลที่หนึ่งก็ได้รางวัล
หายใจออกแล้วป๊าดคนไหม
ได้มาจ้างหมอลำตึกกันนะ ครับไม่ผิดหวังนะครับหมอลำเราแล้วก็กระทงวัดอะไรมารับแสดงเลยครับเหลืออยู่ประมาณสักหนึ่ง
โอ้โห ที่ลอยกระทงพุ่นน่ะพี่น้อง
หลายร้อยเลยไม่ใช่หนึ่งร้อย
มาลอยกระทงแล้วก็ไปเบิ่งหมอลำจ้ะ เดี๋ยวกระทงจะหมดก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่สะดวกลอยมาซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวกระทงหมดก่อนค่ะ คนหลายแฮงพี่น้อง ใครไปซอกซอยอั่นทั้งซ้ายทั้งขวาก็เต็มหม้องลอยกระทงคนก็หลาย
ครับใบละสี่สิบบาทครับไม่แพงครับ พอมีพี่น้องเพิ่งเข้ามาแล้วก็บูชากระทงกันแล้วก็ไปลอย
เดี๋ยวหนูพาไปดูกระทง
จุดแล้วก็อธิษฐานว่าที่เราได้ล่วงเกินแม่น้ำคงคาหรือแม่ธรณีอะไรที่เราได้จับเยี่ยมเหยียบย่ำย่ำเหยียบท่านก็ขออโหสิด้วยนะครับ ก็อธิษฐานครับจะเอาสิ่งดีๆพูดยังไงก็ได้ขอให้เป็นสิ่งนี้เป็นมงคลเกียรติตัวเราเดี๋ยวท่านจะเอาปลาไปปล่อยก็ได้ครับ ตัวละสิบบาทปล่อยปลาก็ได้บุญ
นี่ มี
ได้บุญได้กุศลวัด
ปิดทองด้วย
มาวัดสุริยาเย็นไม่ต้องห่วงครับบุญหลายครับนี่
คนหลายค่ะค่ะพี่น้องอากาศเย็นๆก็เริ่มสิอบอ้าวค่ะพี่น้องค่ะเอิดกระทง เนี่ย กระทงอ่ะ เออ ย่างยากแล้วบัดนี้พี่น้อง
ครับถุงละร้อยอุ้ยอธิษฐานเลยครับ
มาบูชากระทงก็ได้ทำบุญนะคะเป็นของวัด
ปล่อยเป็นบุญเด้อปล่อยปลาแล้วก็ขอให้ได้บุญหลายๆ
อ้าวสวัสดีค่ะ นี่นะคะสี่สิบสี่สิบกระทงเยอะมากค่ะ พูดอะพี่น้องคนสะออนค่ะพี่น้องกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง คนหลั่งไหลมาตลอดสายนะคะ ร้านอาหารก็มีปื๊ด เอา
เอาสี่สิบบาทเด้อ
ย่างให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าประตูทางเข้าอัปเดตสถานการณ์ในค่ำคืนนี้ของ
ถือว่าทำบุญร่วม วัดสุริยาเย็นเข้ามาแล้วก็บูชาที่วัดสุริยา
สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาทำการแสดงอยู่หม้องนี้ ตอนนี้มีกำลังใจแล้วล่ะพี่น้องคนหลายคักค่ะ ขอให้ทุกท่านเบิ่งคลิปก็มีความสุขแล้วก็ดีใจไปกับทีมงานเราสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปจนจบบ่ข้ามโฆษณาถือเป็นการสนับสนุนและ support ช่องน้องต้นหลิวลำเพลิน
ถือว่ามาร่วมบุญกับทางวัดสุริยาเย็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาแล้วก็บูชา ใบละ บาท
OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคลิปแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องมาเบิ่งอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เอาปลาไปปล่อยได้ครับถุงละร้อยครับ
แอดมินขออนุญาตรายงานบรรยากาศหน้างานส่ำนี้ค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีจ้า
ถุงละสิบบาทครับไม่แพงครับปล่อยเยอะๆได้กุศลมากเลยครับ